เทคนิคในเวิร์กช็อปนี้จะเป็นการสร้างข้อความที่มีประกายปิ๊งๆเหมือนกับเพชร ซึ่งข้อความที่เราเห็นนี้จะเป็นข้อความตัวอย่างที่เราได้ใส่ประกายปิ๊งๆไว้แล้วค่ะ จะขอย่อไฟล์หน้าต่างตัวอย่างงานลงก่อนค่ะ เราจะเปิดไฟล์ตัวอย่างงานขึ้นมานะคะ ในตัวอย่างไฟล์งานให้สร้างชิ้นงานใหม่ขึ้นมาโดยกำหนดขนาดตามที่ต้องการ จากนั้นคลิกที่เครื่องมือ Type Tool แล้วกำหนดรูปแบบและขนาดของตัวอักษรที่ต้องการ พิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปค่ะ ในตัวอย่างเราพิมพ์ข้อความว่า Hip Hop เมื่อได้ข้อความแล้วให้คลิกขวาที่เลเยอร์ข้อความแล้วเลือกคำสั่ง Rasterize Layer จากนั้นกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกที่เลเยอร์ข้อความ จะปรากฏเส้นประขึ้นรอบๆบริเวณข้อความที่เราได้สร้างไว้ ให้กดปุ่ม D บนแป้นคีย์บอร์ด เพื่อกำหนดสีของ Foreground และ Background ให้เป็นสีดำและสีขาว จากนั้นค่ะให้คลิกที่เมนู Filter Render Cloud ก็จะเกิดการผสมสีขึ้นระหว่างสีดำและสีขาวในข้อความ คลิกที่เมนู Filter Distort Glass ให้ตั้งค่า Distortion เท่ากับ ยี่สิบ Smoothness เท่ากับ สาม Texture เท่ากับ Tiny Lens และ Scaling เท่ากับ ห้าสิบ จากนั้นคลิกปุ่มโอเค ข้อความที่ปรากฏก็จะเหมือนมีเพชรอยู่ข้างในข้อความ ให้คลิกขวาที่เลเยอร์ข้อความ แล้วเลือกคำสั่ง Blending Option จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Layer Style ให้กำหนดค่า Stroke โดยตั้งค่าไซส์เท่ากับ เก้า Opacity เท่ากับ หนึ่งร้อย คลิกเลือก Fill Type เป็น Gradient จากนั้นให้คลิกที่ช่อง Gradient โดยให้เลือกสีแบบ Copper จากนั้นคลิกปุ่มโอเค คลิกเลือกที่ Bevel and Emboss ให้ตั้งค่าสไตล์เป็น Stroke Emboss Depth เท่ากับ แปดร้อย Size เท่ากับ แปด และ Soften เท่ากับ สอง และคลิกปุ่มโอเค จากนั้นคลิกที่เมนู Select Deselect เพื่อยกเลิกเส้นประบริเวณข้อความออก คลิกที่เมนู Layer New Adjustment Layer Hue Saturation จากนั้นจะปรากฏเลเยอร์ที่ชื่อ Hue Saturation หนึ่ง ให้โดยอัตโนมัติ ให้คลิกปุ่มโอเค แล้วตั้งค่า Hue เท่ากับบวก ยี่สิบเจ็ด Saturation เท่ากับบวก หกสิบ และ Lightness เท่ากับ ศูนย์ จากนั้นคลิกปุ่มโอเค สีของขอบข้อความจากสีน้ำตาลจะถูกปรับให้เป็นสีทอง ให้คลิกที่ Layer Background คลิกที่เครื่องมือ Paint Bucket Tool แล้วเลือกสี Foreground ให้เป็นสีที่ต้องการ ในตัวอย่างคลิกเลือกเป็นสีเลือดหมู จากนั้นคลิกเทสีลงบน Layer Background ถ้าหากสีที่ได้ยังไม่ตรงตามความต้องการ เราสามารถคลิกเพื่อเลือกสีอื่นๆได้ จากนั้นคลิกที่เครื่องมือ Brush Tool ให้คลิกที่เครื่องมือ Brush Tool เลือกหัวแปรงเบอร์ ห้าสิบ ที่มีลักษณะเหมือนประกาย หรือ Star Brush Small แล้วคลิกเลือกสีเป็นสีขาว ที่หน้าต่าง Palette Layer ให้คลิกที่ปุ่ม Create New Layer เพื่อสร้าง Layer ขึ้นมาใหม่ จะปรากฏ Layer หนึ่งขึ้นมา ให้คลิกเลื่อน Layer หนึ่งไปไว้ยังตำแหน่งบนสุด ให้คลิกแปรงที่มีประกายดาวลงบน Layer เพื่อให้ข้อความดูมีประกายปิ๊งๆค่ะ